คือถ้าดูจากสถานการณ์ของคอนเกรสในตอนนี้ค่ะยูเครนจะไปต่ออย่างไร เรียกได้ไหมว่าสถานการณ์ชะตากรรมของยูเครนขึ้นอยู่กับการเมืองสหรัฐเลยตอนนี้
ครับต้องพูดตรงข้างหลังนะฮะก็คือสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้ขึ้นอยู่กับการเมืองของสหรัฐแน่นอนนะฮะคือ ขอใช้เวลานิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อกี้กฎหมายที่พูดทั้งสองฉบับเนี่ยนะฮะคือจริงๆในระบบของอเมริกาเนี่ยฮะร่างกฎหมายเนี่ยเสนอโดยสภาไหนแต่สภาหนึ่งก็ได้จะเสนอจากสภาบนก็ได้มาจบที่สภาล่างหรือจะเสนอที่สภาล่างและไปจบที่สภาบนก็ได้นะฮะเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็คือว่าเขาจะร่างกฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยฮะแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนไว้เนื่องจากสภาบนใช่ไหมฮะเป็นสภาที่มีพรรคเดโมแครตเป็นเสียงข้างมากแต่สภาล่างมีรีพับลิกันเป็นเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนก็จะต่างจะร่างสิ่งที่ตนอยากได้ใส่ไว้ในนั้นแล้วก็เอาของอีกฝ่ายหนึ่งไปเป็นตัวประกันไว้ด้วยหมายความว่าถ้าคุณให้ฉันอันนี้คุณก็จะได้อันนี้เช่นเดียวกันกับกันแล้วก็ไปเจอกันตรงกลางเพื่อที่จะได้มีการประนีประนอมกันทีนี้เรื่องกฎหมายอันนี้นะมันก็ผ่านกันมานานแล้วนะครับเรื่องยูเครนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่ามันเป็นฤดูหาเสียงของสหรัฐเพราะฉะนั้นเลยพอขึ้นฤดูเรื่องฤดูหาเสียงของสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเพราะว่าในทางด้านของ Republican เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยผู้นำ ใน shadow ในเงาเนี่ยนะฮะที่เป็นที่เกรงขามของ สมาชิกพรรค Republican ในการเมืองทั้งหลายก็คือโดนัลด์ทรัมป์และโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ประกาศอย่างแจ้งชัดเลยว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยกับเงินของสหรัฐที่จะไปช่วยยูเครนเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะไม่รู้จะช่วยไปทำไมด้วยซ้ำจริงถ้าวงเล็บในใจ โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกก็เอายูเครนไปเลยก็ได้รัสเซียถ้าจะเลิกยุ่งกับอเมริกาทำนองนั้นนะฮะนี่ผมพูดเล่นๆนะฮะในขณะที่ขณะเดียวกันเนี่ย ทางโจไบเดนเนี่ยก็ต้องการปัญหาเรื่องของยูเครนให้ช่วยยูเครนด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องของ เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องผู้อพยพอย่างที่กล่าวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาว่าทาง เดโมแครตเนี่ยต้องการได้เงินเพื่อจะทำการที่จะช่วยเหลือผู้โตด้วยซึ่งรีพับลิกันบอกว่าไม่ให้นะเพราะรีพับลิกันมีนโยบายว่าพวกอพยพเนี่ยเข้ามาแล้วทำความ เสียหายให้แก่ประเทศมีอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำไมจะต้องเอาเงินสหรัฐไปให้คนที่มาจากประเทศอื่นไม่ได้มาจากเม็กซิโกนะฮะคนที่อพยพเนี่ยมาจากไกลๆในอเมริกากลางอเมริกาใต้ไม่ใช่ว่ามาจากแคนาดาข้ามรั้วเข้ามาหรือมาจากเม็กซิโกเข้ามาไม่ใช่มันเป็นคนจากประเทศหลายๆประเทศในการเมืองแล้วก็ในบางประเทศก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่ามนุษยชนนะสรุปนี่ก็คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็อยู่ระหว่างตอนที่ตอนนี้มันมีการที่เขาเรียกว่า shutdown เกือบหรือว่ากึ่ง shutdown คือทุกปีเนี่ยฮะประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยมันต้องมีการออกงบประมาณใหม่นี่พอออกงบประมาณใหม่เนี่ยถ้าออกไม่ได้เนี่ยออกไม่ได้ไม่ผ่านสองสภาเนี่ยนะข้าราชการก็ไม่มีงานก็ไม่ทำงานไม่ได้เขาเรียก furlough นะก็คือว่าหยุดช่วงงานชั่วคราว ยกเว้นแต่ในเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญไฟไหม้น้ำท่วมช่วยผู้อุทกภัยอย่างนี้มีนะอันนี้ตอนนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่นะยังออกไม่ได้เรื่องกฎหมายงบประมาณเนี่ยทีนี้พอดีตอนนี้เนี่ยอย่างที่ได้ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้เนี่ยนะเกือบจะตกลงกันได้แล้วนะฮะโดยที่สภาสูงซึ่ง ทางพรรคเดโมแครตเนี่ยก็เสนอขึ้นมาครับมีการตกลงในเรื่องของการที่จะช่วยอิสราเอลอะไรก็ตามแต่ขอเรื่องของการที่ว่าในเรื่องของผู้อพยพเนี่ยทางโจไบเดนขอว่าขอให้เขามีอำนาจเด็ดขาดได้ไหมในการที่จะสั่งปิดพรมแดนได้เลยถ้าเห็นว่าคนอพยพเนี่ยเกิน 5,000 คนขอปิดได้เลยซึ่งตามที่
สมาชิกสภาสูงสหรัฐมองก็เห็นว่านี่ก็ดีที่สุดแล้วคือพูดง่ายๆว่าน่าจะประนีประนอมได้เกือบจะออกมาได้แล้วนะฮะ เซเลนสกี้เกือบจะดีใจแล้วปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาตอนหลังนะบอกว่าไม่ได้นะที่ข่าวที่เป็นมานะฮะก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่เห็นด้วยจะเป็นด้วยเหตุผลจริงๆและเหตุผลเพราะเขาไม่อยากให้ โจไบเดนทำแต้มอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดกันก็แล้วกันสรุปมันก็เลยคาราคาซังอยู่ตรงนี้แล้วก็ปัญหานี้ก็คงจะต้องอย่างคาราคาซังนี้ต่อไปอยู่ครับ
อย่างกรณีเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงยูเครน ซึ่งยูเครนก็รอความช่วยเหลือไม่ไหวแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งอิสราเอลเองค่ะ แล้วก็สหรัฐกำลังมีการเลือกตั้ง แล้วก็สองพรรคเนี่ยก็เล่นการเมืองกันในสภากันไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์มองทิศทางของทั้งสมรภูมิสองสมรภูมินี้ยังไงทั้งยูเครนแล้วก็ทั้งตัวของอิสราเอลเองอะค่ะ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า ในอีกประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยฮะจะมีการ ประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกัน เดโมแครตจะประชุมทีหลังฮะเดโมแครตประชุมเดือนกรกฎาคมนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยฮะเราจะรู้แล้วว่าใครจะเป็น
ค่ะ
ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในนามของพรรครีพับลิกัน ถ้าถึงตรงนั้นแล้วในอีกกี่เดือนให้ในมีนาเมษาพฤษภาคมประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแน่นอนเนี่ย นะฮะ ชิงตอนนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นโอกาสที่ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีก็มีสูง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะมีการ shift นโยบายต่างประเทศพอสมควรนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนนโยบายพวกคนที่เป็นผู้นำเหล่านี้ก็รู้ดีว่าถ้าจะเล่นนโยบายกับทรัมป์เนี่ยจะเล่นยังไงนะอันนี้รวมทั้งเราเองด้วยเนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนนโยบายชัดเจนนิดหนึ่งพอสมควรว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแนวปฏิบัติบ้างพอสมควรอันนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ยังลำบากอยู่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะว่าเราก็พอจะคาดเดาได้ว่าควรจะเป็นอะไรแล้วก็ ถึงแม้ว่า polling เนี่ยจะไม่ 100% นะแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยผิดพลาดมากแล้วก็คะแนนของทรัมป์ตอนนี้ก็ค่อนข้างนำโจไบเดนอยู่ถึงแม้ว่าจะนำน้อยลงก็ตามนะฮะและที่สำคัญที่ไม่รู้ก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพที่เน้นมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยโจไบเดนก็แก่กว่าโดนัลด์ทรัมป์ประมาณ4 ปีเท่านั้นเองนะ4 ปีแต่ว่าในความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยไม่เห็นความแก่ของโดนัลด์ทรัมป์คือเขาซ่อนได้ดีมากแล้วเขาก็ไม่ได้ออกมาในรูปนั้นเขาออกมาเป็นนักการเมืองที่เข้มแข็งนะเด็ดขาดเหมือนปูตินอย่างนี้เป็นต้นนะทุกภาพเพิ่มเขาเนี่ยไม่มีเลยเขาอาจจะพูดผิดบ้างเล็กน้อยหลงลืมๆหรือก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่ไม่ใช่ซีนายแบบโจไบเดนคือเขาวางตัวได้ดีกว่านะตรงนี้ฮะมันก็เลยทำให้ เกิดมีความคิดกันเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าโจไบเดนแม้กระทั่งในด้านของเดโมแครตเองก็มองว่าเอ๊ะถ้าโจไบเดนเข้ามาแล้วอีกสัก2 ปีเกิดต้องเข้าโรงพยาบาลที่แบบมีปัญหาหนักๆและเกิดทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วเราจะให้คามาลาแฮร์ริสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดียังไงบ้างไอ้มันก็เป็นส่วนที่ทำให้ เดโมแครตเองก็ไม่อยากได้เป็นแน่นอนนะไม่อยากได้โดนัลด์ทรัมป์แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นวิกฤตจริงๆนะของอเมริกา และมันก็เลยจะกลายเป็นวิกฤตโลกด้วยแต่นี้โลกก็ทำอะไรไม่ได้ต้องคอยดูว่าเอาให้แน่ก่อนว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาถ้าเรารู้ว่าเลี้ยวซ้ายเราก็จะได้เดินทางแบบที่ว่ามันไปทางด้านที่ถูกต้องการไปทางซ้ายถ้ามันจะเลี้ยวขวาเราก็ได้เตรียมการล่วงหน้าว่าเป็นยังไงและตรงนั้นเนี่ยมันก็จะถึงประมาณสัก 5-6 เดือนข้างหน้าครับ
ค่ะ แต่ว่ายูเครนน่าจะรอไม่ไหวนะคะอาจารย์
ก็ต้องรอครับต้องรอมันนานแล้วยูเครนเซเลนสกี้มาที่อเมริกากี่ครั้งแล้วครับมาทุกทีก็มาพยายามไปเข้าไปพบสภาแต่ก็ไม่มีความหมายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้จะอยากช่วยยูเครนอยู่ได้บ้างแต่มันติดปัญหาการเมืองภายในแล้วโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ไม่ให้เด็ดขาดเพราะเขาเห็นว่าเงินที่ให้ยูเครนเนี่ยเป็นเงินสูญเปล่าเพราะคิดว่าคล้ายๆนะผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะมองว่าให้รางวัลรัสเซียไปแล้วรัสเซียจะได้ให้รางวัลอเมริกาบ้างไอ้ทำนองนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็ใช้คำว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันคงเป็นอย่างที่ว่าก็เป็นข่าวสนุกๆไปเรื่อยๆนั่นเองไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะคือสรุปเรื่องของเท็กซัสเนี่ยไม่ต้องไปตื่นเต้นว่าเขาจะไปแยกดินแดนนะคะคือไม่สามารถเป็นไปได้เป็นแค่ กระแสปั่นขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์
และก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยที่จะเป็นอย่างนั้นผมก็คิดว่าทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันก็ไม่ต้องการให้ตรงนั้นเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะท้ายสุดนี้ค่ะคือเราพูดถึงเรื่องการเมืองสหรัฐความวุ่นวายในสภาคองเกรสอะไรต่างๆนานาแล้วโลกเราก็ได้รับผลกระทบจากเขาด้วยนะคะ ท้ายสุดนี้ร่างกฎหมายเนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาจะตกลงกันได้ไหมคะคือมันจำเป็นต้องตกลงกันให้ได้เนาะแต่ว่าจะได้ในมุมไหน แล้วยูเครนจะเป็นยังไง
ถ้าถามผมผมคิดว่าตกลงไม่ได้นะ ผมคิดว่าคงตกลงไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันมีกุนซือบอกอยู่แล้วว่าจะไม่ให้ตกลงนะก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเซเลนสกี้ก็ต้องคอยคอแห้งไปอย่างนี้นะฮะคงไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะมีการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างในสิ่งที่ โจไบเดนมีอำนาจอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นของเงินเพื่อเป็นสิ่งใหม่อันนี้อาจจะไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆนะฮะหรืออาจจะขอร้องให้ทางยุโรปช่วย ออกอะไรไปก่อนได้ไหมตอนนี้เพื่อแก้ไขสถานการณ์แก้นี้ไปหน่อยอันนี้ได้นะแต่ถ้าจะเป็นหลักๆอย่างที่ ต้องการที่ เซเลนสกี้ต้องการเนี่ยนะเพื่อให้สหรัฐทุ่มตัวเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นในระยะนี้อย่างน้อยๆจนกระทั่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีจบครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนี้คือในทางกลับกันไบเดนกับเดโมแครตก็เสียมากเลยไหมคะเพราะว่าไปรับปากไว้เยอะหรือว่ามีการแสดงบทบาทการเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาอะไรต่างๆของโลกแต่ว่าไปชะงักในประเทศของตัวเองอะค่ะ
คืออย่างนี้ฮะ ทั้งโจไบเดนก็ดี ทั้งโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีนะเสียงของโลกช่างมันครับเขาจะไปแคร์ทำไมครับเพราะว่าคนทั้งโลกไม่ได้เลือกเขานะ หลักการเป็นอย่างนี้ตรงนี้เขาแคร์ที่สุดคือเสียงของ ในกอในขอในจอนใน จิลที่อยู่ที่อเมริกาเขาต้องได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีก่อนเขาถึงจะเอาใจโลกได้ทั้งสองคนเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เขา ยังไม่ได้คนของเขาเนี่ยฮะเขาก็จะเอาใจโลกไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติของเขาเพราะฉะนั้นอันนี้โลกจะเป็นยังไงเนี่ยพูดตรงๆนะเนี่ยถ้าพูดแบบภาษาเร็วๆก็คือช่างไว้ก่อนนะของอเมริกาเป็นอย่างนั้นเขาจะต้องเอาคนของเขาขึ้นมาก่อนและคนของเขาก็คือคนที่เขาคิดว่าจะให้เขาเข้ามาอยู่ตำแหน่งได้หลังจากนั้นตรงนั้นเข้ามาอยู่ตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาถึงจะมีวิธีการที่จะจัดการกับโลกต่อไปและหาโอกาสที่จะพูดล็อบบี้ให้ประชาชนของเขาเข้าใจว่าทำไมสหรัฐจะต้องไปลงทุนที่นั่นทำไมสหรัฐจะต้องไปที่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยมันพูดตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดปั๊บมันเสียคะแนนเสียงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีโดนัลด์ทรัมป์ดักอยู่อย่างนี้อันนี้มันเป็นการเมืองของสหรัฐ การนี้การเมืองนี้มันเก่งมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอเมริกาเข้าไปยุ่งในโลกมากมายเพราะฉะนั้นนโยบายต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยมันผูกพันกับนโยบายภายในอย่างชัดเจนแล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือว่านโยบายภายในเนี่ยมันสำคัญกว่าเพราะประชาชนอเมริกันเนี่ยเลือกประธานาธิบดีจากนโยบายภายในไม่ใช่จากนโยบายต่างประเทศ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักครับ
อ่า ค่ะ คือถ้าฟังอย่างนี้แล้วนะคะผู้นำชาติต่างๆโดยเฉพาะชาติที่กำลังมีความขัดแย้งในเวลานี้อาจจะต้องคิดหนักแล้วก็ตอนนี้พึ่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็เลี้ยงไปก่อนนะเลี้ยงไปก่อนธรรมดาธรรมดาไปก่อนขอทางนี้นิดทางนั้นหน่อยเลี้ยงไปก่อนให้พออยู่ได้ไม่ถึงขนาดนั้นทีเดียวไม่ต้องสร้างศัตรูกับทางด้านเดโมแครตและรีพับลิกันเพียงแต่ขอร้องว่าให้ช่วยอย่างนี้ได้ไหมช่วยอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ไปก่อนจนกระทั่งเมื่อไหร่รู้แน่นอนแล้วว่าฝ่ายไหนจะขึ้นค่อยทุ่มเต็มที่ในวิธีการหรือในนโยบายที่ฝ่ายหนึ่งชนะและได้ต้องการครับ